มาสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันกับเอรี่บาย นี่วันนี้จะมาอยู่กับไอ้เจ้านี่ฮะเครื่องนี่วันนี้มันมีปัญหาอยู่ว่านี่ฮะหัวต่อมันมีปัญหาเพราะว่าสายนี่ครับสายมันขาดไปซะแล้วนะนี่สายมันหักมันขาดไปแล้วขาดไปซะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการต่อนะครับก็ใครมีสายแบบนี้นะครับสายลมแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งครับมันสามารถเอามาต่อกันอีกได้สามารถตัดแล้วเอาต่อใหม่ใส่หัวนี้เข้าไปหัวเดิมจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับของใครหักนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยโอ้ถ้าหักไปมันก็จะเหลือสั้นลงไปเรื่อยๆฮะนี่หักตรงนี้นี่เห็นไหมฮะไม่รอช้าครับหักตรงไหนตัดตรงนั้นเลยผมก็ตัดมันไปเอาเดี๋ยวคีมตัดปิยะหักตรงไหนตัดตรงนั้น นี่ โอ้พยายามตัดให้เรียบๆเพราะว่าของผมมันกรอบซะแล้วฮะมันค่อนข้างจะหลายปีเลย พยายามตัดให้มันเรียบๆฮะ นี่ แล้วไอ้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมจริงๆมันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนอย่างนี้นะครับตัวเดิมมันอยู่แบบนี้ นะเราก็จะมีประแจ2ตัวเพราะว่ามันมีเกลียวอยู่2เกลียวนะครับเกลียวนี้กับเกลียวนี้นะครับ เบอร์อะไรผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมใช้คีมล็อกนะครับบีบเข้าไปอันนึงแล้วผมใช้คีมอีกตัวหนึ่งบิดนะครับ นี่บิดไปปึ๊บ หมุนออกแบบนี้ อุ้ย หมุนออกปึ๊บ มันก็จะได้หัวแบบนี้ครับนี่ นะหัวเดิมมันพยายามแกะออกหน่อยครับ หาอะไรแย่ๆออกหน่อย นะหัวเดิมมัน บีบมันออกไปครับเพราะเราไม่ใช้แล้วส่วนนี้ นะครับนี่ส่วนที่มันกรอบๆนะ นี่แกะมันออกไป ปึ๊บแบบนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนสายตรงนี้ที่เราตัดทิ้งไปนี่ สายนี้ที่เราตัดทิ้งไปไม่เอานะครับ เราก็มาไล่เช็คดูว่ามันรั่วตรงไหนอีกไหมนะครับ โดยอันนี้คือต้นสายของผมนะต้นสาย ก็จากการแหย่เข้าไปในตัวเกลียวตรงนี้ครับตัวสปริงแหย่เข้าไปปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วเอาตัวนี้เข้ามาต่อครับปึ๊บไม่ต้องแน่นมากครับเดี๋ยวให้เกลียวมันบีบกันเอง นะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะบีบกันเอง แต่ถ้าเพื่อความชัวร์ก็ยัดเข้าไปฮะ ยัดเข้าไปให้ได้แบบนี้ ยัดเข้าไปให้ได้แบบนี้ ยัดเข้าไปแล้วเราเอาเกลียวอัดเข้าไปเลยปึ๊บหมุน หมุนครับปึ๊บ หมุน จับไว้หน่อยนึงแล้วเราก็เอาคีมล็อกของเรามาหมุนต่อ ปึ๊บแบบนี้ครับนี่ อย่าเพิ่งทิ้งนะขอบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งทิ้งสายก็มันอาจจะสั้นไปเรื่อยๆฮะแต่อย่าเพิ่งทิ้งครับต่อไปจนให้มันสุดชีวิตมันเลย นะ แค่นี้ครับแล้วเราจะเอาไปเสียบใส่หัวลมเหมือนเดิมครับเครื่องนะเดี๋ยวไปดูที่เครื่องกันต่อที่เครื่องเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปใช้งานปกติได้เลยครับ มีแค่นี้เองนะฮะ เสียบเข้าไปปุ๊บเปิดวาล์วลองดูสิมีรั่วตรงไหนหรือเปล่าฮะเราอาจจะมองไม่เห็นนะเปิดวาล์วเข้าไป โอ้เต็มเต็ม รั่วตรงนี้ฮะ รั่วตรงนี้มาไหนๆก็ไหนๆละมาทำต่อกันเลยฮะมันรั่วตรงนี้ครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองแกะต่อ ตรงนี้น่าจะหักข้างในไปแล้วเรียบร้อยอันนี้รั่วทั้งต้นรั่วทั้งปลายเอาเข้าไปอ๋อนี่ฮะรอยรั่วฮะนี่เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยตัดออกครับไอ้ยาคีบเศษเดิมมันออกนี่ทิ้งไปฮะ ส่วนตัวใหม่ตัดให้เนียน ผมไม่มีครีมตัดนะฮะตอนนี้ไม่เป็นไร ตัดแบบนี้ได้อยู่ อัดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เราก็เอาเกลียวตัวนี้เข้ามาใส่ เหมือนเดิม หมุน ปั๊บ ปั๊บมาครับหลังจากที่ตัดให้สั้นลงเรียบร้อยสายเลยแค่นี้เองสายเลยแค่นี้เองเราก็เอามาต่อใหม่ฮะนี่ปึ๊บแบบนี้นะเห็นภาพชัดเจนนะครับนี่ ตัดต่อไปใหม่นะ ปึ๊บเดี๋ยวรู้เรื่องหมุนนะครับก็แนะนำนิดนึงพยายามหมุนตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราหมุนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวสายมันจะหมุนไปด้วยนะพยายามหมุนตัวนี้เข้าไว้ มีสายหมุนตามนิดหน่อย โอเคแน่นแล้วไปเทสดูฮะมาเอาปืนมาเปิดวาล์ว โอเคยังมีรั่วตรงนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ได้ประมาณนี้ ก็ดีมาระดับหนึ่งครับรั่วตรงไหนก็แก้ไขกันต่อไป ก็ไม่เป็นไรมาสาธิตให้ดูว่าต่อแบบนี้แล้วกัน นะก็เอาเป็นว่าการตัดต่อสายลมนะฮะมีประมาณนี้โอเคก็พบใหม่คลิปหน้าผมจะไปสาธิตอะไรจะไปทดลองอะไรอะไรจะพังไม่นานต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย